สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำร้านขนมปังปิ้ง ชิ้นก็ไม่แพงนะคะ สิบ บาท สิบห้าบาทยี่สิบ
ขนมปังปิ้ง
บาท แล้วแต่ไส้ที่เราเลือก
แบบใส่ไส้
แนะนำเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจที่จะหาธุรกิจที่ง่ายๆ ลงทุนไม่เยอะและเป็นความต้องการของตลาดไม่ว่าจะเป็น
ของก็หาข้าวโพดใส่ อันนี้เมนู
เด็กผู้ใหญ่ ก็ชอบทานเนาะ
ปังจี
ขายได้ทุกฤดูกาล อันนี้นะคะจะเป็นไส้ต่างๆที่เขาทำเมนูจัดไว้หน้าร้าน เรียกว่าขนมปังจี
โอ้ห้ามดมห้ามดมห้ามดม
ร้านเขาชื่อจีขนมปังเนาะ หมายถึงว่าเอาขนมปังไปปิ้งนั่นเองนะคะ
ดมแม่ทำไม
ร้านนี้จะเป็นร้านแฟรนไชส์ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลอง search หาเบอร์ติดต่อดู เดี๋ยวจะฝากไว้ตรง ข้างล่างแล้วกันนะคะ เป็นเบอร์โทรที่จะติดต่อเนาะ ก็มีไส้ให้เลือกนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่เนี่ยจะชอบเป็น
ใครมาเชียงดาวนี่แวะมากิน
ไส้ข้าวโพด เขาก็จะเป็นขนมปังก้อนๆ
โอ้ขายทุกวันกะฮะ
ก็หาซื้อแถวร้านขนมปังนะคะ
อยู่วันเสาร์นอกเลยว่าปีมาแบบเจอ
เขาจะขายเป็นแพแล้วก็นำมาผ่าครึ่ง ใส่ไส้ครีม
นี่ใส่
แล้วก็ไส้
ใส่กาแฟ
ข้างนอกก็
ใส่
ให้คนซื้อเขาเลือกเอาว่าจะเอาไส้อะไร
ลูกเกด คอนเฟก
อร่อยมากร้านนี้ นี่นะคะเขากำลังตักไส้ใส่ ทำเป็นชุดๆ ราดข้าวโพด ข้างในเป็นครีมนะคะ ไส้ครีม ใส่บางคนก็ชอบหมูหยองก็ตักหมูหยอง คนชอบข้าวโพดก็ใส่ข้าวโพด เด็กก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ ร้านนี้คนเติมนะคะ ที่ต้องลงทุนก็จะมี หลักๆนะคะ ก็เป็นพวกเครื่อง ขนมปังและก็เตาปิ้งเนาะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียการทำมาหากินที่คิดว่า น่าสนใจนะคะ ลงทุนไม่เยอะ ยังไง ท่านไหนที่อยากหารายได้ อยากมีอะไรทำเป็นของตัวเองก็ลองขายขนมปังปิ้งดูค่ะ เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานดี กำไรงามนะคะ ท่านผู้ฟังอยากจะ ได้ข้อมูลเกี่ยวกับอาชีพอะไรนะคะ ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วจะไปหาข้อมูลมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ